อะไรจะบอก
อะไรเหรอ
มันเจ็บ
เจ็บอะไร
อ้นอัวกัดเมื่อกี้มันเข้าด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงอ้นอัวกัดเขา อย่าว่าอ้นอัวนะ
เขาจะว่าจริงนี่แหละเออขึ้นรถเลย
เอามันต้องไปเลยเหรอ
อืม
มันรอพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ยทีไปแทงพูแทงสนุกไม่เห็นหน้าบึ้งตึงเลย5 ทุ่มก็ยังยิ้มแป้นเลยก็เขารักแมวเขารักมันไง
อืม
มันไม่ได้ตั้ง แมวมันไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมันก็ดีเองนั่นแหละมันแค่ตกใจ
ไอ้แมวบ้า
อย่าพูดแบบนั้นนะ แค่นั้นมันก็น่าสงสารพอแล้ว
เต็งนั่นแหละเขาเตือนเต็งแล้วว่าอย่าไปเล่นกับมัน
เขารักแมว
มันเคยกัดคนอื่นมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ฉีดแล้วเหรอ
น้องแค่เงียบน้องไม่ได้งับเดือนนี้มีถุงยา2เลยนะ
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย แมวแค่เงียบ
อย่าดื้อเลย
เขาไม่ได้ดื้อเขารักแมวเขาไม่โกรธนะจริงก็ห้ามโกรธขนาดเขาโดนงับเขายังไม่โกรธเลย